อุณหภูมิตัวนี้เนาะก่อนเล่นบริเวณแบบ CPU นะครับ 39 องศาเนาะเป็นห้องปกตินะสำหรับเกม Arena Breakout นะครับกราฟิกเนี่ยปรับได้ตามนี้เลยนะคุณผู้ชม อันนี้ปรับได้เนาะ HD ล่ะ ถ้าปรับ HD เนี่ย frame rate จะเป็นต่ำนะ HDR ได้ไหม HDR ยังไม่รองรับนะสำหรับเจ้าตัว Unisoc T820 frame rate โอเค ถ้าเป็นสูงล่ะ สูงก็จะเป็นกราฟิกเรียบเนียนนะ ส่วนสูงมากเนี่ยก็ยังไม่รองรับนะครับ ก็ต้องรอการ Optimize ร่วมกับ CPU เนาะ โอเค เดี๋ยวเราปรับเป็นสมดุลกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะ Arena Breakout เนี่ยมันไม่มีตัวเล็งมาให้เนาะ เราก็ใช้ตัวของ Library ได้นะครับ เป็นตัวช่วยเล็ง นี่ FPS ตอนนี้วิ่ง 30 นะครับ ก็นิ่ง ๆ นะ คือมันเล่นลื่นอยู่นะ FPS ค่อนข้างนิ่งนะครับ อยู่ที่ 30 ตลอดเลย น่าเสียดายนะที่มันยังแบบว่าปรับแบบว่าสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับ ยังไงต้องรอ Optimize เนาะ เดี๋ยวเช็คความร้อนนิดนึงกันแล้วกันนะครับ ความร้อนเนี่ย ตอนนี้ อยู่ที่ 40 กว่าๆนะตรง CPU เลยนะ 43 นะครับ โอ้ เล่นมาสัก 10 กว่านาทีเนี่ยนะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 67 นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ปาไป 44 นะ Warzone นะครับแบตเตอรี่ก่อนเล่นนะครับอยู่ที่ 66% นะครับส่วนอุณหภูมิก่อนเล่น Warzone นะ อยู่ที่ 41 องศานะครับสำหรับกราฟิกของ Warzone นะครับปรับได้อยู่ที่ต่ำแล้วก็ต่ำสุดนะ ต่ำสุดสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันต่ำมากจนเกินไปจนแบบมันดูไม่ได้เลยนะครับมันไม่สวยเอา frame rate นะครับก็เป็น 60 เนาะที่ปรับไว้แต่ว่าวิ่งเท่าไหร่เนี่ยดูอีกทีนึงนะกราฟิกตอนนี้เนี่ยลงมาวิ่งอยู่ที่ 34 เนาะ35มีมาแตะ 40 บ้างนะ frame rate เมื่อกี้
Enemy UAV active.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  คุณนะ Oh my god คุณนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว Warzone นะครับเดี๋ยวพักดูความร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน นะวัดตรง CPU เลยนะ 45 นะครับประมาณ 45 องศานะ แต่มันก็คุมได้ประมาณนี้นะครับมันก็ไม่น่าจะเกินกว่านี้ละ มันไม่ได้ทำให้เย็นขนาดนั้นแต่ว่ามันคุมได้ไม่เกินนี้นะครับก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือเล่นได้นะครับ frame rate เนี่ยอาจจะมีแกว่งบ้างนะ20 ไป 40 บ้างนะครับไม่ได้วิ่งเยอะขนาดนั้นเนาะด้วยความที่เกมอาจจะยัง optimize กับ CPU ยังไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะก็ต้องรอการ optimize นะครับให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับก็โอเคนะครับโดยรวมประมาณนี้ครับฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ